นี่ไม่ใช่แค่ furniture ครับ แต่มันคือเพลงที่ถูกปั้นขึ้นมาให้นั่งได้ furniture ตัวนี้มีชื่อว่า Roxanne ครับ ถูกออกแบบโดยไมเคิลยังนะครับ ดีไซเนอร์ชาวอังกฤษและแบรนด์ดีไซน์สุดหลุดโลกอย่าง Gufram เขาไม่ได้ออกแบบด้วยเส้นดินสอหรือซอฟต์แวร์ แต่เขาใช้คลื่นเสียงของเพลง Roxanne จากวง The Police เป็นเพลงที่พูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารัก แต่ไม่มีวันได้ครอบครอง และเขาก็ได้เปลี่ยนเสียงนั้นให้กลายเป็นรูปทรงของเก้าอี้ครับ เส้นโค้งที่ได้เห็นคือรูปของคลื่นเสียงร้อง ทุกจังหวะ ทุกท่อนฮุกถูกแปลงเป็นมวล มันเหมือนกับการนั่งอยู่ในเพลงที่คุณไม่อยากให้มันจบเลยละครับ แล้วคุณล่ะครับ มีเพลงไหนไหมที่ถ้ามันกลายเป็น furniture คุณจะซื้อมันไว้ และนั่งฟังความรู้สึกของตัวเองครับ และถ้าคุณชอบเรื่องของของแต่งบ้านนะครับ ฝากติดตาม FurStory เอาไว้ด้วย เราจะหาของแต่งบ้านน่าสนใจน่าสนใจสนุกสนุกมาเล่าให้คุณฟังทุกวันเลยครับ